ดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เอารถมาจอดไว้ที่พื้นคอนกรีตใกล้ๆที่ทำงานนะคะ ก็เห็นต้นมะเดื่อปล้องต้นหนึ่งเขาก็พยายามจะ งอกงามขึ้นมาใต้พื้นคอนกรีตนะคะ ดูแล้วก็สวยงามไม่ว่าจะเป็นใบหรือว่าจะเป็นผลของเขานะคะ มะเดื่อปล้องนี่จะเป็นต้นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่อะค่ะเพื่อนๆ ต้นแล้วก็กิ่งจะมีปล้องชัดเจนนะคะ คล้ายกับรอยควั่นนะคะ เป็นไม้กึ่งผลัดใบนะคะเพื่อนๆ ในตำราไทยนะคะ ผลของมะเดื่อปล้องนะคะ จะมีรสขมแก้กระหายน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็แก้อักเสบอะค่ะ ใช้นำมาพอกแผลแล้วก็ล้างแผลได้อะค่ะ แก้โรคผิวหนังที่เป็นมานานหรือว่าโรคผิวหนังที่เป็นมาเรื้อรังอะค่ะ ช่อดอกแล้วก็ผลอ่อนๆของมะเดื่อปล้องนะคะ ใช้ทานเป็นผักสดสำหรับจิ้มน้ำพริกได้อะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ลูกสุกๆของมะเดื่อปล้องก็นำมาทำเป็นแยมได้นะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้วลูกของลูกสุกของมะเดื่อปล้องนะคะ เราก็จะไม่ค่อยนิยมทานกันนะคะ เพราะว่ามักจะมีแมลงอยู่ข้างในอะค่ะเพื่อนๆ แล้วยังมีความเชื่อของ คนพื้นบ้านยังเชื่ออีกว่า กิ่งตรงกึ่งกลางระหว่างปล้องนะคะ เราสามารถนำมาเป็นหลอดใช้ดูดน้ำได้นะคะ จะช่วยในเรื่องของ คือจะช่วยในเรื่องของการทำให้เรามีความจำที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับพื้นบ้านล้านนานั้นนะคะ ก็จะใช้ใบของมะเดื่อปล้องนะคะ ไปต้มน้ำดื่ม ช่วยในเรื่องของอาการม้ามโต อาการปัสสาวะสีเหลืองจัดนะคะ เพื่อนๆ ชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงหรือมูเซอร์นะคะ จะใช้รากลำต้นหรือเหง้า ของมะเดื่อปล้องเนี่ยค่ะ ไปต้มกับน้ำสำหรับดื่มนะคะ ช่วยในเรื่องกระตุ้นการหลั่งของน้ำนม แล้วก็แก้หวัด หรือการที่จะนำเปลือกมาต้มกับกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็พันบริเวณที่บวมไว้นะคะ จะแก้อาการบวมได้อีกด้วยนะคะ เพื่อนๆ หรือจะนำมาปลูกไว้ประดับสวนไว้สักต้นก็ดีอะค่ะ สวยงามไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบหรือเป็นผลนะคะ ต่างก็ให้ทำให้ชวนมองอะค่ะ เพื่อนๆจะเห็นได้จากรูปภาพนี้นะคะ จะสวยงามค่ะ ใบก็สวย ผลที่ออกมาก็จะเป็นพวงสวยงามน่ามองประดับสวนไว้ได้ไว้สักต้นนะคะ ก็ดีนะคะ ในเรื่องของการเจริญเติบโตของมะเดื่อปล้องนะคะ ปลูกง่ายค่ะ การเจริญเติบโตก็เจริญเติบโตได้ในดินทุกชนิดนะคะ ตามป่าโปร่งป่าดิบเขา หรือว่าจะเป็นพื้นที่ราบนะคะ อย่างต้นนี้ก็ ที่เห็นนะคะ ก็พยายามจะแทรกพื้นคอนกรีตขึ้นมานะคะ แล้วก็มีใบแล้วก็ลูกสวยงามน่าชวนมองไม่น้อยเลยนะคะเพื่อนๆ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ วันนี้ก็เห็นความสวยงามแล้วก็มีคุณค่าทางสมุนไพรของต้นมะเดื่อปล้องอะค่ะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ